การที่จะเป็นพรานป่านั้นไม่ใช่เรื่องง่าย นอกจากจะมีจิตใจที่เข้มแข็ง และมีความกล้าหาญเป็นพื้นฐานแล้ว สิ่งที่ต้องหามาเพิ่มเติม และเรียนรู้ด้วยตัวเองก็คือ ของขลังและคาถาอาคม เพื่อช่วยตัวเองให้อยู่รอดในป่า ป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็น อาจจะเสาะแสวงหาครูบาอาจารย์ หรือได้รับสืบทอดมาจากบรรพบุรุษที่เป็นพราน คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเครื่องรางของขลังก่อนส่วนคาถานั้นเอาไว้ในโอกาสต่อไป ผมเชื่อว่าสิ่งที่ทุกคนคิดเวลาเข้าป่าเดินป่านั้น อันดับต้นๆต้องนึกถึงสองสิ่งนี้ ก็คือมีดหมอกับเบี้ยแก้ สองสิ่งนี้ผมขอไม่นำเสนอ เพราะผมทำไปเยอะแล้ว ลองไปหาคลิปเก่าๆดูนะครับ และอีกอย่างถ้าใครดูคลิปนี้จบจะสังเกตว่าทำไมไม่มีพระเครื่องเลย เหตุผลเพราะว่าบรรดาพรานป่าจะไม่นิยมแขวนพระเข้าป่า เพราะเชื่อว่าพระเครื่องมีคุณทางเมตตาหรือแคล้วคลาด หากแขวนพระเข้าป่าจะไม่ได้เจอสัตว์ป่าเลย จะแคล้วคลาดไปหมด โดยเหตุนี้พรานป่าจึงไม่คล้องพระเข้าป่ากัน นอกเหนือจากสิ่งที่ผมกล่าวมานี้ จะมีอะไรบ้าง ไปรับฟังกันครับ 1. วัวธนู ควายธนู ความเชื่อเรื่องวัวธนูและควายธนู มีอยู่ทุกภาคของประเทศไทย วัวธนูหรือควายธนู ถือเป็นของขลังอีกชนิดหนึ่ง ที่มีความทรงพลังเข้มขลัง ในอดีตตามหลักความเชื่อทางไสยศาสตร์ วัวและควายธนู เป็นเครื่องรางที่จำเป็นสำหรับพรานป่า โดยมีคติความเชื่อว่าจะช่วยปกป้องคุ้มกัน ผู้ที่บูชาจะรอดพ้นจากพยันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภูตผีปีศาจตลอดจนอสุรกายและคุณไสยต่างๆ รวมถึงเสือสมิง โดยเฉพาะเสือสมิง วัวธนูหรือควายธนู จะเป็นคู่ต่อสู้ที่ดีที่สุด ซึ่งสมัยก่อน พรานป่าจะกลัวเสือสมิงมาก และเป็นเรื่องราวที่มีอยู่จริง จึงนิยมมาหาไว้ป้องกันตัว นับเป็น rare item ต้นๆของนายพราน วัวธนูหรือควายธนู จะมีอยู่สองแบบด้วยกัน คือแบบสายขาวและสายดำ ตามแต่ลักษณะการใช้งาน ในการสร้างนั้นจะสร้างได้หลายแบบ โดยในยุคเริ่มแรกนั้น จะเป็นไม้ไผ่สานเป็นโครงตัวควายหรือวัว แล้วเสกเป่ามนต์คาถา ให้กลายเป็นควายหรือวัวธนู และในยุคต่อมาถูกสร้างด้วยการปั้นหรือหล่อ โดยโลหะอาถรรพ์เช่น ตะปูศพเจ็ดป่าช้า ดินอาถรรพ์7ป่าช้า และมวลสารอาถรรพ์ต่างๆ นอกจากจะพกติดตัวได้ ก็ยังเชื่อว่าสามารถใช้เฝ้าบ้านหรือไร่นาได้ด้วย และใช้เป็นเครื่องป้องกันตัวสำหรับคนโบราณที่มีวิชาอาคม เนื่องจากควายธนูหรือวัวธนู เป็นอาวุธที่ร้ายแรงที่มีไว้ทำลายล้างศัตรูที่ยากที่จะทำลาย หรือล้มมันได้ด้วยอาวุธธรรมดา การแก้มนต์ดำจะต้องแก้ไขด้วยเวทวิทยาที่มีอาคมที่แข็งแกร่งมากกว่าเท่านั้น อีกอย่างหนึ่งก็คือ ควายธนูหรือวัวธนู เป็นสัตว์ที่มีอาคมร้ายแรง ผู้ที่คอยเลี้ยงดู ต้องคอยควบคุมให้เชื่องตลอดเวลา เพราะหากดูแลไม่ดี ความร้ายกาจของวัวธนูและควายธนู อาจย้อนกลับมาทำร้ายเจ้าของได้ เหรียญย่อมมีสองด้าน 2. หุ่นพยนต์ มีการสร้างกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ เป็นการจัดสร้างหุ่นจำลองรูปคน โดยครูบาอาจารย์ผู้มีวิชาอาคม ทำจากวัสดุต่างๆ ตามตำราที่ร่ำเรียนมา การสร้างหุ่นพยนต์นั้น เป็นความเชื่อในทางไสยศาสตร์ วัสดุที่ใช้ในการสร้าง มีหลายชนิดเช่น ก้านใบลาน หญ้าแพรก ไม้ไผ่ และขี้ผึ้ง นำมาปั้นเป็นหุ่นจำลอง ในรูปลักษณะของคน สัตว์ เทวดา ยักษ์ หรืออะไรต่อมิอะไร โดยอาศัยหลักการว่า อยากได้รูปร่างยังไง ให้ทำหุ่นแบบนั้น หรือชนิดไหนตามแต่ความต้องการจะใช้หุ่นพยนต์ ประมาณว่าให้เหมาะสมกับงานที่จะใช้ไปทำ และนำมาปลุกเสกเพื่อให้มีผลทางคุ้มครองป้องกัน เสมือนมีเพื่อนคู่คิด มิตรคู่กายที่ดี คอยคุ้มครองเราเวลาเดินป่า อย่างไรก็ตาม แม้แต่ดินเพียงก้อนเดียว ก็เป็นหุ่นพยนต์ที่ทรงพลังได้ แต่ต้องมาจากวิชาอาคม ของผู้ทรงอาคมแก่กล้ามาก ที่สำคัญคือ ควรจะทำบุญกรวดน้ำให้แก่หุ่นพยนต์ที่เราใช้อยู่เป็นประจำ มีข้อห้ามคือ ไม่ให้ถวายเหล้ายาอย่างเด็ดขาด 3. เหรียญพญาครุฑเป็นเหรียญที่พรานป่าทุกคนต้องพกเข้าป่าเป็นประจำ นับเป็นอีกหนึ่งไอเทมสำคัญในการเข้าป่า ไม่เฉพาะแต่พราน รวมถึงคนตัดไม้ด้วย พรานป่าและคนตัดไม้ มีการเล่าขานสืบต่อกันมาว่า หากจะนอนในป่า ไม่ว่าบริเวณใดก็ตาม ให้ตอกเหรียญครุฑ โดยตอกให้ด้านที่เป็นรอยครุฑติดไว้เหนือบริเวณที่เราจะนอน ตอกเสร็จแล้วให้เก็บเหรียญพกไว้เหมือนเดิม เพื่อสะกดพวกผีและปีศาจต่างๆ เหรียญพญาครุฑเป็นเหรียญที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ไม่ต้องผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกก็มีความเข้มขลัง เพราะเชื่อกันว่าพญาครุฑเป็นสัตว์กายสิทธิ์ที่ไม่มีผู้ใด สามารถฆ่าให้ตายได้ มีอายุยืน เสมือนว่าเป็นอมตะ สามารถลบล้างอาถรรพ์และคุณไสยทั้งปวง ภูตผีปีศาจกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ ป้องกันภัย สัตว์ร้าย เขี้ยวงาสารพัด รวมถึงอสรพิษ เพราะเกรงตบะบารมีขององค์พญาครุฑเป็นที่สุด มีเรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ว่า สมัยที่ท่านเคยตัดไม้ และล่องไม้ไปตามแม่น้ำปิง เพราะสมัยก่อนไม่มีรถในการเดินทาง จึงใช้กระแสน้ำเป็นตัวเดินทาง ไม้บางท่อนไม่ยอมไหลไปตามกระแสน้ำ บางท่อนอยู่นิ่งลักษณะคล้ายการไหลทวนน้ำ บรรดาผู้เฒ่าจึงเอะใจว่าไม้ท่อนนี้ต้องมีอาถรรพ์แน่ๆ จึงเอาเหรียญตาครุฑตอกลงไปที่หัวไม้ท่อนนั้น ปรากฏว่าไม้ท่อนนั้นพลิกตัวหมุนกิ้งไปกิ้งมาอย่างน่าประหลาด ก่อนจะไหลไปตามกระแสน้ำปกติ เช่นเดียวกับหมอผีบางท่าน หากตรวจพบเจอว่าผีมาเข้าสิงสู่ในเสาบ้าน ทำให้คนในบ้านอยู่ไม่เป็นปกติสุข หมอผีก็จะตอกเหรียญครุฑให้จมหายไปในเนื้อไม้ทั้งเหรียญ เพื่อเป็นการสะกดภูตผีให้อยู่ในภพในภูมิ ไม่ให้ออกมารบกวนใคร เหรียญพญาครุฑจึงนับว่าเป็นวัตถุที่มีความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองมากมาย 4. ยันเกราะเพชร ยันเกราะเพชรเป็นที่โด่งดังและถูกกล่าวขานสืบต่อกันมาแต่โบราณ หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค โดยท่านนั้นได้ศึกษาจากตำราพระร่วง โดยตัดมาจากส่วนหนึ่งของธงมหาพิชัยสงคราม เป็นการนำเอาพุทธคุณบทต้น มาเขียนเป็นตัวขอม ถือกันมาแต่โบราณกาลว่าเป็นยันที่ทรงอานุภาพ มากด้วยพุทธคุณ โดยสร้างจากอักขระยันที่ขึ้นจากบทอิติปิโส พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แต่ละช่องห้องคาถาแตกย่อยไปต่างกัน มีอานุภาพครอบคลุมในทุกด้าน พรานป่าจะพกแบบผ้ายัน หรือเป็นรอยสักก็ได้ เชื่อว่าหากมียันนี้ จะไม่ตายโหงอย่างเด็ดขาด จะไม่ตายด้วยสัตว์มีพิษ อีกทั้งเขี้ยวงาทุกชนิด ปลอดภัยจากคุณไสยทุกชนิด เปรียบเหมือนเกาะแก้วคุ้มครองป้องกันภัย อีกทั้งยังสะท้อนย้อนกลับไปสู่ผู้ที่จะทำร้ายเราได้อีกด้วย 5. ว่านพระตบะ เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง ถือเป็นว่านที่มีอานุภาพดีที่สุด ในบรรดาว่านทั้งปวง ใช้เป็นยาก็ได้ ใช้เป็นเครื่องรางป้องกันภูตผีปีศาจก็ได้ หากใครปลูกไว้ในบริเวณบ้าน จะอยู่เย็นเป็นสุข หากผ่านพิธีกรรมบางอย่าง ก็จะเกิดความเข้มขลังยิ่งขึ้น โดยเชื่อกันว่าว่านนี้มีธาตุประหลอดอยู่ในหัว จึงทำให้มีอิทธิฤทธิ์มาก ลักษณะต้นและใบ จะคล้ายขมิ้นและอ้อย แต่จะใหญ่กว่า หากมีว่านนี้พกติดตัวไป ภูตผีทุกชนิดก็จะไม่กล้าสำแดงเดชแต่อย่างใด จะทำให้ผู้ครอบครอง หรือผู้กิน หรือผู้ใช้ มีอานุภาพ และสามารถต่อสู้กับสิ่งเร้นลับ ถ้าเจอต้นในป่า พรานป่าจะนิยมเก็บมาพกติดตัว เพราะสามารถนำมาทำเป็นยาได้สำหรับแก้ปวดท้อง หรือท้องเดิน ยังมีความเชื่ออีกว่า หัวว่านยังสามารถนำมาแช่น้ำมนต์พ่นแก้คุณไสยทุกชนิด และให้คนท้องกินคลอดบุตรง่าย เอาหัวว่านผูกติดกับเปเด็ก เด็กจะนอนไม่สะดุ้ง ว่านนี้ไม่เป็นอันตรายแก่พระภูมิเจ้าที่ เอาเข้าพิธีสวดพานยักษ์ ว่านนี้จะมีความศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธานุภาพมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้คือเครื่องรางของขลังที่นายพรานหรือคนเดินป่าพกติดตัว ไม่จำเป็นต้องทั้งหมด อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แต่สิ่งที่สำคัญนอกจากเครื่องรางของขลังแล้ว อีกสิ่งหนึ่งก็คือสติและสภาพจิตใจ เพราะเราไม่รู้ว่าในป่ามีอะไรบ้าง ทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น เมื่อเผชิญกับสิ่งนั้น สติจะเป็นสิ่งที่สำคัญ ควบคุมไม่ให้เราเตลิด และจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ที่เผชิญได้ทุกเรื่อง เชื่อไม่เชื่อ ขึ้นอยู่กับตัวท่านเอง ไม่ต้องให้ใครมาตัดสิน แต่อย่างมงาย